หนึ่งร่างที่พบเมื่อวานนี้ก็ยังสุโขทัยเนี่ยการที่ใส่ชุดหมีแบบเนี้ยคือคือเป็นตำแหน่งอะไรยังไงบ้างคะ
นะครับถ้าชุดหมีเนี่ย ถ้าในเรือเนี่ยเรือทุกๆลำเนี่ยชุดหมีเนี่ยจะเป็นแผนกช่างกล หรือไม่ก็จะเป็นแผนกไฟฟ้าอาวุธ นะครับก็จะเป็นลักษณะของทางช่าง
ค่ะ
ถ้าชุดปากเรือหรือชุดบนสะพานหรือชุดยามเรือเดินก็จะเป็นชุดพรางทะเลชุดปฏิบัติงานพรางทะเลครับ
ค่ะเอ่อในส่วนของแปดคนที่พิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จแล้ววันนี้คือยังไม่ได้เคลื่อนร่างไปที่สัตหีบใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
สรุปข้อตกลงยังไม่ได้เคลื่อนนะครับเนื่องจากเอกสารเพื่อจะให้เรียบร้อยแล้วก็รอญาติที่ต้องมาเซ็น ในการที่จะรับ ร่างออกไปครับ
ทั้งแปดร่างติดต่อญาติได้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ติดต่อได้หมดแล้วครับ
เอ่
เดี๋ยวกำลังจะเดินทางมาเดี๋ยวผมกำลังจะจัดที่พักให้ครับ
อ เดินทางมาโดยโดยฮอหรือหรือหรือมา
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ทราบเดี๋ยวรอปฏิบัติ
อ๋อคือคือต้อง
ตอนนี้ไม่รู้รายละเอียด
ต้องเดินทางมา
มาที่นี่ครับต้องมาที่นี่ครับ
หนึ่งร่างนี่ยังไม่ได้รับรายงานใช่ไหมเมื่อวานที่นำเข้าไปยังไม่ได้ยืนยันรวมๆใช่ไหม
หนึ่งร่างที่พบเมื่อวาน
ที่ที่พบเมื่อวาน
อ๋อหนึ่งร่างยังครับหนึ่งร่างยังครับ
แต่มีลักษณะอัตลักษณ์คือคือดัดฟัน
ใช่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้พิสูจน์จึงจำไม่ได้ก็คือลายนิ้วมือใช้ไม่ได้
อืม
นะครับก็คงจะต้องเป็นขั้น
ตรวจ ดี เอ็น เอ ข้างใน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วเป็นไปได้ว่าจะเดินทางไปพร้อมกันเก้าร่างในวันพรุ่งนี้ไหม
ก็ถ้าถ้าเสร็จก็ ถ้าเสร็จพร้อมกันก็น่าจะไปพร้อมกันทั้งหมดครับครับหรือแม้กระทั่งอาจจะวันนี้เสร็จด้วย มาแล้วถ้าตรวจพบ บ่ายนี้ถ้าถ้า ถ้าพิสูจน์เรียบร้อยก็อาจคงจะไปด้วยกันหมดนะครับความตั้งใจก็คือจะได้ ไม่ ไม่หลายไม่หลายเที่ยวเกินไปก็จะรวมแล้วก็ไปทำพิธีทีเดียวครับ
หนึ่งหนึ่งร่างนี้ที่จะเข้ามานี่คือของเรือของกรมประมงจะมาท่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับหกหนึ่งหนึ่งนี่จะไปขึ้นที่ชุมพรแล้วก็จะมาทางมุมรถของชุมพรครับ
อ๋อครับ
อืมลักษณะที่ที่ที่ไปพบเกาะตรงเกาะสากเนี่ยค่ะเป็นเป็นเรือประมงไปพบก่อน
เป็น ยู เอ วี ไปพบครับเป็นครับอากาศยานไร้คนขับครับตรวจพบ
อ๋ออยู่ ค่ะ กลางคืนหรือเมื่อเช้า
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยครับเมื่อช่วงเช้านี้ครับ
อ๋อช่วงเช้า
ในส่วนของการทุ่นนะคะที่วันนี้ที่จะเริ่มลงไปลักษณะของคลื่นใต้น้ำอะไรเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็สภาพคลื่นลมณปัจจุบันก็ค่อนข้างจะเบานะครับแล้วก็คลื่นสูง แค่หนึ่งเมตรนะครับการทำงานก็คงจะสะดวกวันนี้เราคงจะได้รายละเอียดอะไรใต้น้ำมากขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็ พี่คะสรุปแล้วยืนยันว่าเหลือก็คงเหลือสิบใช่ไหมคะ
สิบถ้าเจอวันนี้ก็เหลือเก้า
คือคือคือ เหลือเก้า
เหลือเก้าที่ยังค้นหาร่าง
ที่ยังค้นหา
ค้นหาร่างในเหลือเก้า
ก็ขอให้เป็นของเราทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
Everywhere.